เฮ้ยเป็นหน้าคิวของมาร์คเข้าไปที่เรือมาร์คไปเลยน้องชาย วันนี้ของพี่นะ อย่าลัดอย่าลัด ก็ไม่ได้อยากจะเล่น mage บ่อยๆหรอกเพราะว่ามันโหดแบบนี้ทุกคนเข้าใจปะ ดีครับดีครับ ช่วงใกล้สอบอะมาสอบวันที่4เว้ยมาเกิดวันที่3สอบวันที่
Welcome to Arena of Valor.
การบอกวันเกิดทุกคนไปด้วย ซึ่งมาร์คน่าจะไม่ได้มา stream ว่า น่าต้องอ่านหนังสือ
Keep an eye on our might golem.
ขอเซตของ Tulen
Ground yourself.
มีสถิติ ไม่ค่อยดีพี่เรนดอนไม่เคยชนะตอนนี้แหละน้อง
Blinding light!
หน่อยดิ
Lightning strike!
ยังเรียนอยู่เหรอน้องมาเรียนปอโทครับน้องมีไผ่มาเรียนปอโทเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานเลิกงานมา stream ด้วยเป็นไงขยันปะ
Simply divine.
พี่ชายที่ขยันขนาดเนี้ย ขอเซต Tulen กลางหน่อยของ Tulen กลางเล่นได้หลายสายนะไม่ว่าจะเป็นสายอโกนี่ อีกนะหรือว่าจะเป็นสาย มีดูดเลือดไปด้วย ตอนนี้พี่น่าจะ
Am I not
max damage เลย
radiant?
น้องมีไผ่ไม่ได้เข้าอพชหรอ แอปเขียวอะ นี่อัปเดตเข้าไปข้าง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จะลำนะมันจะลำมันจะลำ นะครับ
Dragon and our Slayer Lane tower is under attack.
Double kill.
Attack Abyssal Dragon.
มีด้วยเหรอนี่ไงโอ้โห
Dragon has been defeated.
Oh, this power is exquisite.
แป๊บนึงนะแปะลิงก์ให้ก่อน เฮ้ยจะมาแปะลิงก์ไม่ได้นะอย่าเพิ่ง เยี่ยมเยี่ยมมัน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  เยี่ยมปะ ดูอยู่ดูอยู่ ถ้าได้หนึ่งตัวนะตรงเนี้ยหนึ่งตัวนะ ตายวะ ปะ
An enemy has been defeated.
นั่น เขาเป็น Discord ไม่ใช่มันคืออพชนะ Discord ยังไม่ได้ทำ แอปเขียวแอปเขียว คอยอัปเดตเล็กๆน้อยๆชีวิต เจ้า lasthope เล็กๆน้อยๆนะไม่ได้อัปเยอะนะอัปเดต stream นะความจริง แต่ว่าก็มีอัปเดตว่าวันนี้เรียนนะวันนี้ เหนื่อยมากเลยนี่แปะไว้ให้นะ
Shocking!
เอาเลยเดี๋ยวนี้แปะให้เรียบร้อยแล้ว เป็นน้องมีไผ่เลย จดนะใครอยากเล่น Tulen นะเลนกลางนะดูง่ายๆเลยตามพี่ เคคีฟเสร็จบวกคอนเซ็ปต์มันง่ายปะ
Retreat! We can turn this around.
ไปอยู่นะครับข้างล่างได้นะครับเล่นยิงให้หน่อยดิ
On my Our Slayer Lane tower is under attack.
ก็ระวังซาต้านะ
Ability 2 is not ready.
15 ดาวเล่นได้ไหมครับพี่มาร์คเออมาเถอะ ทำทรง ไม่ต่ำกว่า25 ดาวไปงั้นแหละ แต่ความจริงช่วง
Keep an eye on Slayer.
4-5 พี่น่าจะต้องล็อกกลางนะทุกคนแบบให้พี่อ่ะ
Am I not radiant?
หัวน้องให้พี่แล้วกัน เพื่อดาวของทุกคน แล้วตัวมันอาจจะต้องแบบ ตั้งใจเล่นหน่อยอ่ะไม่ใช่แบบว่า ถ้ามี quest มาก็พร้อมนะพร้อม run ไม่สนอยู่แล้ว
The Iron Defense Line has disappeared.
Ground yourself.
Send in the ballista. Attack the enemy, Zata!
พอแล้วโอเคขอบคุณครับแวะเข้ามาแวะเข้ามา นี่มาร์คควรจะเขียนไว้ใช่ว่าลิงก์สำหรับเข้ากลุ่มก็คือเป็น แอปเขียวเนาะเราควรเขียนแอป
We can turn this around.
เข้าไปก็งงนะเข้ามาทำไมเพราะว่ามาร์คไม่ค่อยได้แบบว่าอัปเดตแต่จะพยายามอัปเดตบ่อยๆนะแบบ ไม่ทำงานเหนื่อยมากเลย เช่นตอนนี้
Shocking.
Keep an eye on Tulip.
เฮ้ยดูอยู่ครับ แข็ง
Attack the enemy, she.
ได้นะเออะชอบอ่านแชทตาโทบ ตายปะมีเอเลนไม่น่าตายปะ
An ally has been defeated.
อ๋อ มันช็อตอะ
Enemy double kill.
ทำช็อต
Keep an eye on Slayer.
Ultimate.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ซ่อมให้เดี๋ยว ซ่อม แก้เองทุกคนแก้เองชิวๆ คนตอนนี้ส่งของขวัญให้มามันขึ้นหัวปะหรือแบบว่ามีแอนิเมชันปะแต่แบบส่งของใหญ่อะเหมือนที่ช่องอื่นเขา มาสงสัยว่ะผมว่ามาทำตามครบแล้วนะ อย่างอะ เปิดมังกรได้นะครับเอาไม่ได้เรา
Ground yourself.
ได้นะ ไปมองได้ยินเสียงแบบ
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
ขึ้นไหมคุณลูคัส
Nice assist.
ลูคัสบอกว่าหน่อยคือมาร์กเป็นคน stream อะมาไม่เห็น
An enemy has been defeated.
ขอบคุณหนึ่งแป้งจากคุณลูคัสด้วยครับ คือมาร์กไม่เห็น แต่ว่ามาร์กอะใส่พลุมาแล้วแล้วก็มีทรงมีเสียงปะ
Enemies missing.
ขึ้นปะ มันได้แค่นี้ที่มาร์คทำได้อะ หรือว่ามีใครมีตัวอย่างของช่อง
Team has destroyed a tower.
มานะเล็กๆอ๋อเล็กเหรอ หมายถึงอะไรเล็กแจ้งเตือนเมื่อกี้เหรอใช่ไหม
Radiant.
คือมัน ใหญ่ได้อยู่นะ
Sprint.
Has been defeated.
อุ้ย
JARO สนับสนุนค่าขนมมาให้200 บาท ขอก่อไปด้วยคนนะ พี่ชายตาหน้า
ขอบคุณครับน้องโจ200 บาทขอกรอบไปด้วยนะครับตาหน้าแต่เป็นน้องชาย มาบ่อยนะ มาบ่อยอยู่แล้วนะ มักแอบขยาย TikTok กิมนะคือความจริงส่งแบบ 10-20 เหรียญก็น่าจะขึ้นแล้วนะเพราะมักตั้งไว้แบบไม่ได้เยอะมาก
An ally has been defeated.
ที่ไหวหมดนะตรงเนี้ยมันมีกี่คนวะ เรา
Nice assisting.
Double kill.
ไหวหมด
Triple
ข้างหลังตัวพี่ข้างหลัง
เฮ้ยเป็นหน้าคิวของมาร์คเข้าไปที่เรื่องมาร์คไปเลยน้องชาย วันนี้ของพี่นะอย่าลัดอย่าลัด ก็ไม่ได้อยากจะเล่นเมดบ่อยๆหรอกเพราะว่ามันโหดแบบนี้ทุกคนเข้าใจปะ มันก็เป็นซะแบบเนี้ย เหนื่อยว่ะเหนื่อยปะ โทรเรียนแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ครับโทรเรียนแค่เสาร์อาทิตย์ครับใช่ มันมีเรียนมาธรรมดาด้วยนะแต่ว่ามันไม่ได้ลงนะมักลงแค่เสาร์อาทิตย์เพราะว่า นั่นแหละ เพราะว่าอะไรนะอ๋อเพราะว่าวันธรรมดามัก ทำงานอ่ะมันไม่ทันอ่ะแล้วก็นัด stream ทุกคนแล้วด้วยว่าเราจะมาทุกวันจันทร์
Team has destroyed a tower.
มันเลือกได้นะ โหดไปเกินไปละมาเอ้ยแน่นอนเพื่อนรัก
Your team has destroyed a tower.
จริงน่ารักมากมินเห็นมินเม้นบ่อยมากเพื่อนรัก มาตลอด มันจะไม่ ค่อยเม้นแต่อยู่เพื่อนเสมอ ต้องการคนแบบนี้แหละเพื่อนเรา คือถ้ามามีเพื่อนแบบมินสัก100 คนนะมันก็จะมีคนดูขั้นต่ำ100
Attack Abyssal Dragon.
เกินไปวิชาช็อตนี้ไม่เกินไปนะช็อตนี้ธรรมดามากนะก็ เรื่องที่เห็นปกตินะ เพราะว่าโหด ใช่ไหมจด
Ground yourself.
น้องๆดูก็คือดูแล้วก็จดนะ
Holy Dragon has been defeated.
เฮ้ยทุกคนไม่รัก ก็ดูพี่บ่อยอยู่นะครับ <laughs> น่ารักมากน้องชาย
An enemy has been defeated.
ทำเรื่องห้าว
An ally has been defeated.
ที่ถึงต้องมีวันแบบนี้ไงที่มาเล่นกับทุกคนน่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ใช่ปะ เราก็ต้องมาตอบแทนทุกคนที่มาดูกับมาดูมาร์คตลอดนะไม่มาร์คจะมาเล่น มาร์คดูอย่างเดียวมันก็คงจะเหงานะมันก็ต้องมาเล่นด้วยแหละ ธรรมดา ไปไปไป เลิกพิมพ์ก่อนให้เล่นมันจบบ้านใครบ้างเร็วชื่อกับผมอ๋อ อ๋อน้องคนนี้ดูบ่อยจริงทุกครั้งที่พี่เปิดห้องปุ๊บน้องมาคนแรกเสมอ
Your team has destroyed.
basic ของพี่มาร์คก็ อันนี้คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าคิงนะแต่ความจริงแล้วเราไม่ได้ได้บ่อยขนาดนั้นนะแต่มันก็เล่นง่ายครับ Tulen ดูแล้วก็จดแค่นั้นแหละ